HOYA VisuPro เขาออกเลนส์มาใหม่ VisuPro เหมาะสำหรับใครผู้ที่ใส่แว่นตามาก่อนนั่นเอง ที่สวมแว่นตาตลอดทั้งวันโดยไม่ถอด คนที่ใช้คอมพิวเตอร์นานๆ ผู้ที่สวมใส่แว่นตาโดยใช้งานในระยะใกล้ ผู้ที่สวมใส่คอนแทคเลนส์ผู้ที่ผ่าตัดด้วยการทำเลสิกก็สามารถใช้ VisuPro ได้แล้วค่ะ เพราะ VisuPro สามารถใช้ได้สำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานานๆ อายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีก็สามารถใช้ได้นะคะ ถ้าเราใช้กับสื่อคอมพิวเตอร์นานๆ ก็สามารถมาเช็คสายตาได้ค่ะ
อยากใช้แว่นเดียว มองได้ทั้งไกลกลางใกล้ทุกระยะก่อนใช้เลนส์โปรเกรสซีฟ VisuPro ตอบโจทย์ทุกปัญหาค่าสายตา